สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มครับสวัสดีครับป้อน้อยสอดวงสุวรรณ
ครับผมครับสวัสดีครับ
อันเลย อันนี้ขายสป้อน้อยขายสอดวงสุวรรณ
ครับ ครับ
แรงนี่ก็เขาเรียกว่ามาเรียกน้ำย่อยกันให้น้อยเนาะ
ครับ
นี่นะครับ อันนี้จีน ควายนะป้อน้อยเนาะ
จิ้ นควายนึ่งครับ
จีนควายหนึ่ง
ครับ
น้ำปลาให้น้อยแล้วก็
น้ำปลาครับมี
สำคัญคืออยู่ตรงนี้นี่
ครับ
นะครับ อันนี้มันยังให้อู้กันม่วนเนาะ
ครับ
เนาะแกหลังแกเอาตัวเอง
แก้หลังแก้แอวแก้โควิดได้วะ
เอาแกคุยตัว อุ้ยไงป้อน้อยคำมาแรงมาเขามาปรึกษาหารือพัฒนา ไก่แบบบ้านๆ
เขานี่เขาไก่เขานี่แบบ ไก่พื้นๆไก่บ้านๆไก่ชนบทครับแต่ว่าสีตีนลีลาในการตีเนี่ย บัดน้อยหน้า
คือเปิ่น หลายคนเนี่ยเปิ่นเอามีไก่เงินล้านแต่เขาชอบตีไก่เงินล้าน
ครับ ครับ
เอาเขาโจกดีที่ว่ามีเสียข้างๆบ้านเขาเนี่ยเปิ่นสั่งไก่เงินล้าน
ครับ
เนาะพ่อน้อยเนาะ
อ่าครับ
ดังนั้นเขาก็เลยได้วัด
เขาเลยได้วัดไก่ว่าได้วัดไอ้ความเก่งของไก่ว่า เปิ้นซื้อมาระดับไอ้ค่ายเงินล้านนะเปิ้นซื้อมาแล้วเอามาตีค่ายระดับเงินร้อยอย่างเขาไว้เนาะแต่ว่าสู้เงินร้อยเขาไม่ได้นะครับ
อ๋อแม่น แม่นแม่นแม่น
อ่า
แม่นนะคือเขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ เขาพัฒนาอยู่ครับเนาะ
พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะอู้ถึงสรุปเหตุการณ์ของ อาทิตย์ที่ผ่านมา เขาคือเขาได้มั่วสุมเขาได้มาแบบยะฮือแบบเกิดโรคเกิดหยังแต่เขาคนที่ไว้ใจกัน3-4คนเนาะ
ครับ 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 สามสี่คนนะครับเนาะ
3-4คน
ต่างคนต่างเลี้ยง
ต่างคนต่างเลี้ยง
ครับข้องกับลูกพ่อสมมติว่าเฮาเนี่ยของผมขอนี่ลูกพ่อโดยตรงแต่
อืม สรุปของตัวว่าของปนว่าเป็นอะไรของ
นอกตลอดครับ
อืมเนาะ
ครับบักพดอันสะอานะบักพดอันสะตัว
ก็
ครับ
ก็ดีใจอยู่
ก็ดีใจอยู่ครับแต่ว่าเขาจะเล่นแบบเดิมพันอย่างนั้นนะครับแค่ว่ากลุ่มการน้ำการอย่างการยุกกับยาแล้วก็นะครับว่า
ภูมิใจ อืม เขาว่ากันโงดกันจับ
กันงกันจับมอกกันซื้อแต่ครับนะ
เอาคือแต่เอาปน้อยเดี๋ยวเอาแห่แป่งเอาจะได้
ซื้อแต่ ครับ
กันโควิด
มันเป็นการซื้อแตะครับที่ว่าการ เสียเวลาเนาะ
นี่นะครับนี่เอาแบบลิ้นกันอีเลยนะครับ
ครับ ครับโอ้ครับนะครับ
ลิ้นลิ้นกันเลย
นี่อันนี้คือยาแก้โควิดระดับแรก
อืม
กันเชื้อโควิดตรงคอเพราะอันนี้ไปสกัดไปก่อน
พอได้ขอของผมด้วย
<laughs> แต่เนาะ
เดี๋ยวน้อยหน้ากันนะมะ นี่นะครับที่กระจนกันนะ
ครับในเด็ก
เออ นี่นะครับ
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้ไกลจริงๆ
เอาให้เลย นี่นะครับเป็นบรรยากาศ
อันนี้บรรยากาศตอนเย็น
ยามเย็นมา
ครับครับ
ปรึกษาหารือกันนะครับปรึกษาหารือกันช่วยกันพัฒนานะพ่อน้อยเนาะ
ครับ
อืมนะครับ
ถ้าใครว่าถ้าไอ้คนใดว่ามีแกเก่งๆแต่ว่า น้ำหนักได้กันอายุได้กันนี่เอามา ถ้าใครพิสูจน์ว่าไก่ค่ายของมัวเขาก็เอามาจำได้นะครับ
แม่นแม่นแม่นนัดกันไว้ให้ก่อน
ครับ ครับ
นัดกันไว้ให้ก่อน
โทรมาก่อนบอกมาก่อนนะครับว่าจะเอาวันไหนน่ะ
ครับ
เอามาเกี่ยวเอามาจนใส่เงินเขานะครับเอามาแจกกันพอ
คือแต่เฮาโชคดีที่เปิ้น เปิ้นมีไก่นำเข้าแล้วเขาก็ได้แตะกับไก่แบบที่ว่าซุ่มใหญ่ๆ
ครับ ครับ
แล้วเขา
ไก่เปิ้ลนั่นระดับไก่ซุ้มใหญ่ครับไก่ระดับซุ้มเงินล้านอะ
ระดับประเทศอะ
ระดับประเทศอะ
เนาะ
แล้วของเขาของนี่ของผมของนี่มันซุ้มเงินร้อยอะ
อืม
<laughs> เนาะ
แม่นคือเขามีเดิมพันเป็นล้านเนาะแต่เขาก็ดีใจที่เขาได้พัฒนาคือเขาไม่ได้ลงตัวเก่าแต่เขา
ครับ ครับ ดีใจ ครับ แต่ไก่ที่เขาเตะกับซุ้มเงินล้านเขาก็
คือเขา
แทบจะบ่เหลือนะครับในฟาร์มแล้วครับ
ครับครับ
ในเล้าละ
คือเขาไม่ได้ลงตัวเก่าว่าของเขาดีแต่เขามีติพิสูจน์
<laughs> ครับ ครับ
เนาะนะครับ
การขายก็ระดับราคาพื้นๆนะครับ
หลักยะเนาะ
หลักยากครับ
เอาไปหน่อยเอาชน
ครับ
นะครับ ตัวนี้นะครับทุกคนนะครับก็คือปลอดภัยจากโควิดเนาะ
อะไรที่ไหนสั่งอะไรมาใส่อะไรมาเอา
ครับหลังจากตี นี้ไปแล้วก็จะเป็นกับแก้มนะครับ
ครับ
นี่ควายหนึ่ง
ไปนึ่งครับ
นี่เลย เหมาะกันเลยนี่เนาะพ่อน้อยเนาะอาจจะมีกลิ่นนุ่งๆหน่อยมันเป็นเรื่องปกติแหละ
<laughs> ครับ อัน ถ้าครับถ้าแก้มพื้นๆได้ก่อนนี่นะครับเนี่ยครับเนี่ย
เขาเรียกว่าอย่างกะ มันกอคง
ก็ ภาษาทั้งภาคกลางก็เขาอย่างบ้านเขานี่อันนี้มันเป็นมะกุก
มันกุ๊ก
นะ
อ๋อแต่ถ้าอันนั้นของกอคง
ถ้าเป็นภาคกลางนี่เขาย่อมมะกอกเนาะ
มากอคงอย่างหัว
มะกอก
ทำกอกให้มันยังนะ
บ้านผมมีต้นมาเลยหน่วยเยอะเลย
อ๋อนะครับ
ติดมากเลยครับติดเยอะเลยเนี่ย
นะแต่เสียดายช่วงนี้มันไม่ค่อยมีราคาอย่างเนาะ
แม่นอะ
เข้าเหลือกี่บาทก็บ่น้อยมันเลยเนี่ย
เข้าเหลือ9 บาทครับกค6นะข้าวเหนียวพันดีนะครับ
ของนี้ถือว่าแพงเหรอ
แปลงพันดีครับปีเดียวนะเดือนนี้ ผมขาย18 บาทโลละ18เดือนนี้เหลือ9
เดี๋ยวแต่
บาทครับลงไปครึ่งหนึ่ง
เออ
ของราคาเข้าของราคาที่ขายไปแล้ว
อืมแต่เขาวโพดแพง
ข้าวโพดแดงครับนะ
ข้าวโพดหลง
ข้าวโพดบะหลง
เนาะ นี่นะครับนี่บรรยากาศเย็นๆอ่ะเดี๋ยวเขามาอู้เรื่องไก่ตอมกำพอน้อยเนาะ
ครับ
คืออุ้ยไงเฮานี่คือแบบเช็คจริง
จริงครับ
ความจริงแต่ของผมแต่ว่าเฮาก็ดีใจเหมือนกัน
ดีใจครับ
แต่เฮาไม่ได้ไปทับถมอย่างไผแต่เฮาดูอู้เฉพาะของเฮาเนาะพอน้อยเนาะ
มัน ครับ
มันก็ผ่านเนาะผ่าน
เก่งคือเก่ง
อืม
ผ่านคือผ่าน
แม่น
แล้วก็ไอ้ที่มันว่าผ่านเขาก็ไม่ต้องมาเก็บไว้
ก็ผมกลับบ้านวันเสาร์ไปเอาไปให้อีปอกินไปสองสามตัว
ถึงจะงามอย่างใดถึงจะรูปร่างจะสูงจะงามจะนักจังเขาต้องเก็บครับถ้าว่าแข้งมันไปถึงนะ
อัน อันก็คือมั่นใจได้เนาะว่าของเฮานี่ก็คัดสรรอย่างดี
ครับครับ ครับ ครับ ถ้าแข้งไปถึงเนี่ยเขาต้องเก็บไว้ถ้าไผ่เอาของเขาไปก็รับประกันได้ระดับหนึ่งครับ
นะ แม่นแต่มันอาจจะบ่มันคือมันบ่เข้าสไตล์ก็แล้วแต่ถ้ามันเข้าสไตล์ก็
นั่นนะครับ
ถือว่า ถือว่าผ่านในสายตาของเขาระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าแต่ละตัวนี่เหมือนกันเนาะพ่อน้อยเนาะ
ครับ มา ไก่นี่นะ ถ้ามันจะ แพ้ชนะกันนะครับ มันอยู่ที่เจิญจวนนะครับ ตังดูตังเก่ง
อืม
อยู่ที่สไตล์เนาะ
แม่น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 เนาะ
ครับ
ครับครับ ป้อน้อยฝากถึง FC หน่อย ก่อนที่จะ
โอ้เนาะ
ปิดคลิป
ตี้เกยอุดหนุนกั๋นมาเนาะ
ครับ
ตี้เกยเอาของผมไปเนาะ ตี้เกยเอาของป้อน้อยไปเนาะ ได้ผลยังไงก็แจ้งมาพ่อง ตังเฟซ ตังไลน์ ตังหยังก็ได้ ถ้ามีเบอร์ก็แจ้งมาตัง ถ้ามีไลน์ก็แจ้งมาตังไลน์เนาะ
ครับ ครับ
อยากจะฮู้ผลงานนะครับ ตี้ผ่านๆ มา
ครับ
ครับ แล้วอยู่นี้แม่ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ครับ
ครับผม ครับ ครับ
มีนี่แหม มีนี่ มีอีกประมาณกว่า 30 ตั๋วครับ ออกจะตี๋ได้ประมาณ เนี่ย พฤศจิกา ตุลา พฤศจิกานะครับ เต็มร้อยอะ
เฮาเป๋นซุ้มบ้านๆ
ครับ ซุ้มบ้าน
บ้านนอก
ครับ
แต่ก็พร้อมตี้จะพัฒนาปรับปรุงตลอดเนาะ
ใผเอามาตี้ว่า อยาก ถ้าว่าอยู่ละแวกใก้ๆ เนาะ ตี้มาหากั๋นได้ อยากจะหันก็ไปลืมหยิบของคุณมาตวย
เอามาเช็คดู
มาเช็คกั๋น ครับ
เพื่อจะได้ว่าจะได้มั่นใจ๋
เออ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปเนาะ
แม่นๆ ครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปเนาะ ครับผม คลิปนี้นะครับ ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์ม กับป้อน้อยทองดี ส.ดวงสุวรรณนะครับ ขายเล็กๆ ซุ้มน้อยๆ ก็ขอจะจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม
ครับ